นี่พี่น้อง มื้อนี้สาวอ้นก็ได้แกะ <laughs> ของที่ซื้อมาแล้วยังมีแกะเนาะพี่น้อง เพิ่นจะแกะเฮ็ดเมนูเพิ่นให้นางน้อยกินเด้บัดนี้
สินึ่งปลาจ้า สบายดี FC ทุกคน ยามมื้อแลง
ยามมื้อค่ำจ้า <laughs> ค่ำมืดตื้อๆ เลยหลังสาวอ้นนี่
500 บาทพี่น้อง 550 เนาะนางน้อย
550 บาทจ้า นี่สามชั้นพู้น
ลองมาเด้อ ลองหม้อใหม่เด้อ
<laughs>
ลองสินึ่งปลาเลยเด้อ
นึ่งปลานิลบ่
เดี๋ยวมองๆ คือว่าแหละ อันเก่ากะสีดำ ก้นมันกะพอแต่หม้อกระทะ
นั่นแหละ ขาว
นี่กะหม้อขาวคุณหน่วยเด้อ เห็นว่าจังซี่กะ
<laughs>
หม้อใบดำเด้อ
อันนี้ฟ้าวล้างโพดพี่น้องเอ้ย ลืมล้างฮอดก้น ก้นหม้อเนาะ มันจะตกนี่ก็ยีบๆ เลยเดี๋ยวนี้เนาะ
จังซั่นกะบ้านหลังนี้หม้อขาวนะจ้า
เออ หม้อขาวเด้อจ้า <laughs> สาวอ้นเพิ่นกะมีสองชั้นเนาะ เพิ่นกะสิเฮ็ดชั้นหนึ่งเป็นชั้นผักเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็ชั้นหนึ่งเป็นชั้นปลาจ้า แนะนำแน่ ผักเฮามีเพิ่นละแน่ แนะนำเลย
ผักกาดดอก เออ ยุงกัดเป่าเอา
<laughs>
แล้วก็ผักขม
ผักขมจ้า ผักกาด แล้วก็ผักขม แล้วก็มีผักอัน ผักเพลอก็สาวอ้นลืมชื่อ
ผักกะหล่ำขาว
กะหล่ำ เอ้ย
ผักกาดขาว
ผักกาดขาว <laughs> กะหล่ำมันก็สีขาวหั้นแหละเนาะ
ล้างแล้วอันนี้นะ ใส่นี่เลย
สาวอ้นพานางน้อยเว้าผิดเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> สาวอ้นเพิ่นกะเดี๋ยวเอฟอีต่อนี่
ปลานี่แม่ค้าขาให้แล้วเด้อ
แม่ค้าฆ่าให้แล้วมาท้ออันนั้นซื่อ
ๆ มาท้อหั่นซื่อ นึ่งปลาสู่เด็กๆ กินก่อนจ้า
ที่แท้เด็กๆ กะท้องจะเต็มเลยได้สาวอ้นเลย กินขนมตัวสาวอ้นซื้อมาเออฮะ
บ้า มาให้เต็มได้ กินหนึ่งปลาหนึ่งผัก เต็มนี่เลย
พอดีแหละเต็มอึกเลย
ดูเบลอเบลา เอิบก่อนไปเอิบ
ไปเอิบแล้วจังเอามานึ่งเนาะ ไปกันเลยจ้า วันนี้สาวอ้นก็เยอะเอิบเลยเนาะพี่น้อง
มีเกลือ มีแป้งนัว แล้วก็กระเทียมพี่น้อง นี่นึ่งปลาให้มันหอมๆ แล้วแต่คน ลางคนก็นึ่งบ่ได้คือกันได้ เฮ็ดบางคนก็ตำหมากเผ็ดใส่นำได้
ทางนี้จ้ำแจ่วเนาะ
จ้ำแจ่วหนึ่ง จ้ำแจ่วเอา บ่ได้ตำใส่ เผื่อเด็กน้อยเด้ พี่น้องเอ้ย ใส่นี่ก็หอม ใส่นี่ให้มันหอม เอาลงนี่
ไว้เตรียมไปนึ่งบัดนี้ ไปกันเลยเด้อจ้าพี่น้อง สาวอ้นก็สิเอาใบตองห่อก่อนเนาะพี่น้อง
มันหยังบ่
แหง เอาใส่เລີย. นี่ แล้วก็อัดฝาไว้ แล้วก็ถ้าสุกเด้อจ้าพี่น้อง เรียบร้อย
เฮาก็รอพุ้นละพี่น้อง จนปลาสุกพุ้นละ ชั้นตัวลุ่มกับปลา ตัวเทิงกับผัก ซื้อมา แต่ว่าสิซื้อหลายเทื่อแล้วก็ไปซื้ออันนั้น หาก็เอาถ่านใส่ มันก็เลยยังดำอยู่พี่น้อง รอสักพักพุ้นละ นี่ไฟก็แดงแล้วพี่น้อง นึ่งไปยังบ่ทันปานใดดอกมั้ง โอ้ ยังอยู่ ยังอยู่ รออีก รออีกพี่น้อง มาเบิ่งหม้อปลาเฮาดูพี่น้อง นึ่งเฮิงเติบแล้ว สักพักแล้ว โอ้ ผักมันเปื่อยเบิดบ่เนาะ เบิ่ง เบิ่ง ว้า สุกแล้วเนาะ สุกแล้ว ปลาอีกจักหน่อยก่อน สุกเรียบร้อยแล้วจ้า ตั้งผ้า รับประทานกินข้าวแลง เสียงเขียดฮ้อง พี่น้องเอ้ย โอ้ เรียบร้อย แล้วแหละเมนูเฮาพี่น้องเอ้ย เก็บหม้อก่อน
สบายดีจ้า
กินข้าวพี่น้อง กินข้าวแลงจ้า
สบายดีจ้าพี่น้อง เบิดสู่คนเลยจ้า สบายดีจ้าป้าลุง
เอาลูกอ่ะ นี่ปลา นี่กินปลา
นึ่งปลาไผ ตะอ้วนพี่น้อง
เมียแหละเฮ็ด ไผสิเฮ็ด กินลูก
ลองหม้อนึ่งใหม่เนาะ
เฮาซื้อมาตั้งแต่นั้นเนาะ ตั้งแต่มื้ออีแม่มื้อ
บ่ได้ฉลอง 1,000 ซับได๋
ฉลองหม้อ บ่ฉลอง 1,000 ซับ
ฉลองหม้อ
เจ้าสบายดีป้าลุงหรือบ่ลูก
จักหน่อยก็ได้ฉลอง 4,000 ซับแล้ว
ก็น่า 10,000 ซับก่อนจั่งสิฉลองเนาะ
โอ้ ฮอดหมื่นเจอ น้องแม่ย่างได้จนแล่นไปหา
ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดยังบ่ติดตาม ติดตามช่องกันนะ
อันนั้นกินแซ่บหอม
คันฮอด 10,000 ซับก็น่าสิเลี้ยงกันก็
เลี้ยงหมูกระทะ
คืออะไร
มันหยัง
กินแบ้เป็นโตบ่
บ่ เลี้ยงหมูกระทะ
อยากแบ้
บ่ อยากแบ้นะ อยากแบ้เป็นโตพี่น้อง
แต่เฮาบ่อยาก
เป็นจานก็บ่อยากอีก นางน้อยหัว
แพงอยู่เนาะ เป็นโตเนาะ เอาเป็ดบ่
กินลูกกิน กินนางลูกกิน
เอาเป็ดก็ได้นะพี่น้องเนาะ แพงหมด ตัว 4-5 พัน ยังบ่มีเงินซื้อ
หาอะไรกันอ้าว แม่ตา
การบ้านมีอยู่บ่ลูกหล่ะ
แต่อยากไปภาษาอังกฤษอันหนึ่ง เฮาเฮ็ดได้
เก่งก็ได้
อย่าเอาศอกค้ำ อย่าเอาศอกค้ำ นั่งเที่ยงๆ ตรงๆ เออ นั่นแหละ
เลยนั่งน้อย
แซ่บบ่ แซ่บ หนึ่งปลา
อันหนึ่งมันต้องตอกเกล็ดมันหนึ่ง ตอกเกล็ดออก
อ้าว หนึ่งปลาไปทอดเกล็ดเฉยเลยเฮ้ย
เจอเปิดฝาขึ้นมานะ เกล็ดเต็มหม้อ
<laughs>
เออ กินดี
ตกใจเบิด
เออ เสียเอามือมาจับ มันเกิด
หอมแซ่บ แซ่บมันนังหน่อย
แซ่บ
กินหลายๆ กินให้มันโอนๆ
ตุยตุย ลืมเอาน้ำมาไว้
ไปใส่
เอาน้ำ
เอาน้ำมาไว้
เบี้ยนบ่อยากกินข้าว
ลืมที่แคมเข้า
เจ้าเบี้ยนบ่อยากกินข้าวเลยฮะ
เอาโอ้แม่
กำลังบังคับให้กินข้าวพี่น้องเอ้ย
อืม
ทั้งเลยทั้งนอก กินข้าวน้อย
น้อยอีหลีเลยแต่ว่ากิน
น้อย มันจะเปลืองเพียงเลยนางน้อยอยู่พี่น้องเอ้ย
เสมอต้นเสมอปลายคือเฮาเนาะ
เขาก็บริเปลืองอย่าง
น้อย เจ้าฮะเปลืองกับขนม
เปลืองขนาด
อันนี้แกงเห็ดขมน้ำบาวันพี่น้อง
เขากินน้ำหนึ่ง
แบ่งมาฮะ กินน้ำแล้วอิ่มแล้วบัดนี้
นะ
พากันกินน้ำแล้วก็อิ่มแล้ว บ่กินข้าวแล้ว
อ๋อ
อะไรอยู่
ได้เวลาล่าแล้ววันนี้
บอกกินแล้ว
ยับเข่ายับเข่ายับเข่าเอฟซีบ่เห็นกินข้าวอีกกินจัก3คำก่อน
เอากิน
กินข้าวอีก3คำ
เจ้าฮูบอกค่อยกินขนมแล้ว
เป็นศิลาปลาลุงกินอีก3คำ
ขนม
กินขนมกับลุงหลง
มักเล่นเนาะขนมพี่น้องเอ้ย
เอาบ่ได้กิน
เจ้าว่าจะกินบ่
เอากินห่อหนึ่ง อะไรน้อยกินสองห่อ
บ่แม่นสองก้อนบ่เขาเอิ้น
สองก้อน
สองห่อ
มื้อนี้นางน้อยคืออารมณ์ดีแท้เนาะ แปลกใช่ปะ
ฮะ ได้บ่
มันคืออารมณ์ดีหัวแห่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 ตลอด
เอาไว้หัวสนุก
สงสัยแดดจะออกแล้วนี่
ใช้หอด3คำแล้วบ่
สองคำนี้ อื่นยากแหละ
3คำเอา
แม่เขาชองคำใหญ่
ให้เบิดนะเจ้าน่ะก็ให้เบิดนะ
เบิดตั้นเนี่ย
โอ้ย เป็นเหรอ
อันนี้ก็ให้เบิด
อีแม่ก็ให้น้องกินน่ะ
โอ้ยแม่กินหลาย
ทำแบบไงลูก
แม่กินอยู่แล้วแม่น่ะบ่เว้าก็ได้
แม่กินคำใหญ่ลูก
แม่กินอยู่แล้ว คุณเจ้าสองคน กิน
ไปมาเลย
อืม อ๋อคือเหรอ งั้นลูกมันกินบ่หลายคือเขา
บ่ลา ให้เด็กน้อยกินข้าวพี่น้อง เช็ดแบบนี้
อืม
น้ำลอยคอ
กินน้ำเลยอิ่มแล้ว ต้องพออุ่น
เรา เขาจะไป
เอาลาไปก่อนพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามช่องลุงนภาสาวเซโนเลยจ้า
บ๊ายบายพี่น้อง
ฝากช่อง
ลาไปก่อนนะจ้า ครอบครัวสาวผู้ไทยเด้อจ้า
บ้านน้อยคนน่ารักด้วยจ้าบ๊ายบาย
เข้าเต็มปากอยู่เนาะผู้สาวน้อยแน่
กาหน้าสาวอ้นจ้า